ผมคนเดิม ซึ่งคุณสงสัยสิผมเล่นเกมอะไรอยู่ มันเป็นเกม Roblox map หนึ่งที่ชื่ออะไรไม่รู้อะ ไปหาเอาเองกันนะ map เป็ด เห็นรูปร่างแบบนี้รู้สิอะไร ให้ดูด้วย รู้ยัง Attack on Titan นะพี่น้อง เอาละครับ ตอนนี้ผมจะมาล่าไททัน พูดปั๊บเจอปุ๊บ มานี่ มาดิดิ โน โดนจับ โน ช่วยด้วย โน วิปริต จับอะไรก็กินทุกทีเลย โน ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ช่วยผมด้วยอะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่วันนี้ผมจะเล่น EP 1 นะ เล่นแค่ EP 1 เท่านั้นเลย EP 1 ผมจะทำถึง EP ที่น่าจะ 6 แล้วกันนะ เอา 6 แต่ก็อยากเจอ Colossal Titan อีกเลยอะ ตอนนั้นไม่เจอมา ซูโรม เน้นดักหลัง เออ เออ นั่นอันนี้จะเป็น EP ที่ 0 แล้วกันนะ นั่น บายบาย เพราะแบตผมจะไปชาร์จแล้ว